รองเท้าเป็นอะไรเหรอ
คู่ใหม่นะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยชิน
แต่ฉันว่ารองเท้าคู่นี้ มันไม่เหมาะกับรูปทรงเท้าของเธอ ขอโทษด้วยนะที่ฉันสังเกตรองเท้าของเธอ พอดีทำงานรองเท้าทำเรื่องเกี่ยวกับรองเท้า ก็อดที่จะสังเกตรองเท้าของคนอื่นไม่ได้ รองเท้าคู่นี้มันก็ดูดีมีราคาอยู่หรอกนะ
ขอบคุณค่ะ
แต่มันไม่เหมาะกับเธอ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวสีจะแปะแผ่นกันรองเท้ากัด คุณสุรสิทธิ์เขาให้มาวันก่อน ในงานที่เราสองคนเจอกันนะคะ ยังไม่รู้จักกันเลยนะคะ แต่เขาก็เข้ามาดูแลสิเลย คุณสุรสิทธิ์เนี่ยเขาเป็นผู้ชายที่น่ารักแล้วก็สุภาพมากๆเลยค่ะคุณแม่ คุณพันพี
แต่ฉันคิดว่าเธอเปลี่ยนดีกว่านะ อะไรที่มันไม่เหมาะสมกับเรา หรือรองเท้าที่มันไม่เหมาะกับเราเราก็ควรจะเปลี่ยน ควรจะหาอะไรที่เหมาะสมดีกว่า อ่ะลูก เรียบร้อยไหม
ปัญหาเดิมๆนะครับคุณแม่ ผมทำตามที่คุณแม่แนะนำแล้ว ที่โรงงานกำลังจัดการกันต่อครับ
ดีมาก
ขอโทษด้วยนะครับคุณสิ ที่ผมต้องรับสายตลอดเวลาเลย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ คุณสิเขาน่าจะเข้าใจนะจ๊ะว่างานสำคัญมากกว่า
ไว้เรานัดกินข้าวกันใหม่นะครับ แล้วนี่คุณจะกลับยังไง
เดี๋ยวแม่ขอกลับด้วยนะ พอดีแม่ให้คนขับรถกลับบ้านไปแล้ว กลับกับลูกดีกว่า เดี๋ยวแม่มีงานต้องทำต่อด้วย
ฉันขับรถมานะคะไม่ต้องเป็นห่วง
ไปได้แล้วจ้ะ แม่มีเอกสารสำคัญที่ต้องเซ็น ไป
งั้นผมกลับก่อนนะครับ คุณขับรถดีๆนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุรสิทธิ์คะ เราสองคนยังไม่ได้แลกคอนแทคกันเลยนะคะ
ในที่สุดคุณก็ยอมแลกคอนแทคกับผมแล้ว
ไม่ดีเหรอคะ
ครับ